สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bible Story by พีพานุวัฒน์ เป็นรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิล และนำข้อพระคัมภีร์ มาปรับใช้ในชีวิตจริง และวันนี้ เราก็จะมาถอดบทเรียนเกี่ยวกับพระคัมภีร์ไบเบิล ในพระธรรมสุภาษิต บทที่ 1 ข้อที่ 7 กล่าวไว้ว่า ความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นบ่อเกิดของความรู้ ส่วนคนโง่ดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอน นี่ถือเป็นคำกล่าวที่ลึกซึ้งและครอบคลุมหลายมิติ ในเรื่องของความรู้และภูมิปัญญา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเรามองในบริบทของความเชื่อทางศาสนา โดยเฉพาะศาสนาคริสต์และศาสนายิว ซึ่งไบเบิลกำลังจะบอกกับเราว่า ความยำเกรงพระเจ้านั้นเป็นรากฐานของความรู้ ซึ่งความยำเกรงพระเจ้าไม่ใช่ความกลัวที่ทำให้ตัวสั่น แต่เป็นความเคารพนับถือในความยิ่งใหญ่และความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า เป็นการยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นผู้สร้าง และเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด การมีความเคารพนับถือและความยำเกรงต่อพระเจ้านั้น ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการแสวงหาความรู้ทั้งปวงครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางวิชาการ ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ หรือความรู้เกี่ยวกับตัวเอง การยำเกรงพระเจ้าจะทำให้เรามีทัศนคติ ที่เปิดรับการเรียนรู้ และเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และตอนท้ายของพระคัมภีร์ข้อนี้ยังบอกเราไว้อีกว่า คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอน คนที่ขาดความยำเกรง ก็มักจะดูหมิ่นความรู้และปัญญา ทั้งผู้ให้วิชาและครูบาอาจารย์ เพราะว่าพวกเขาอาจจะคิดว่าตนเองรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว และก็อาจจะมองไม่เห็นคุณค่าของการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง ซึ่งคนที่เป็นเช่นนั้น ส่วนมากจะไม่ค่อยมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตสักเท่าไหร่นัก และในวันนี้ เราก็จะมาพูดถึงความรู้ที่เราจะได้รับจากพระคัมภีร์ข้อนี้กันครับ ซึ่งผมจะแบ่งความรู้ที่ได้รับจากพระคัมภีร์ข้อนี้ออกเป็น4ข้อดังนี้ครับ ข้อที่ 1 ความยำเกรงนำมาซึ่งความรู้ที่แท้จริง ความยำเกรงพระเจ้าจะเป็นตัวช่วยเพิ่มการแสวงหาความรู้ เพราะความยำเกรงคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราถ่อมใจลงครับ ทำให้เราเปิดใจที่อยากจะแสวงหาความรู้ เพราะความรู้ที่แท้จริง คือความรู้ที่มันเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของคุณ ซึ่งความยำเกรงนี้ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราสามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างดีเยี่ยม อย่างเช่น การสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น และยังช่วยให้เราเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีมากขึ้น ทำให้เมื่อผู้ใหญ่มองมาที่เรา เขาก็จะดูได้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นคนฉลาด และมีสัมมาคารวะ ซึ่งความยำเกรงนี้จะเป็นเหมือนตัวคอยกระตุ้นและคอยบอกกับคุณว่า สิ่งที่คุณทำในวันนี้ มันไม่ได้มีผลแค่วันนี้ แต่มันจะมีผลสืบเนื่องในระยะยาวในชีวิตของคุณ ซึ่งมันจะให้อารมณ์เดียวกันกับเมื่อคุณไปปีนผา แล้วคุณเกาะอยู่ที่หน้าผา ซึ่งความยำเกรงที่ว่าตัวเองจะตกลงไปนั้น จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้คุณเกาะหน้าผาอย่างแน่นหนามากขึ้น ในทำนองเดียวกันครับ เมื่อคุณยำเกรงพระเจ้าและตระหนักรู้ว่าชีวิตของเราอยู่ในโลกนี้อีกเพียงไม่นานเท่านั้น เรามีเวลาอีกไม่มากแล้ว ที่จะทำให้วัตถุประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเราในโลกใบนี้ ซึ่งความยำเกรงนี้เองที่จะเป็นตัวช่วยผลักดันให้เรามีวินัยมากขึ้น ความยำเกรงที่ว่าเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้อีกเพียงไม่นาน จะช่วยให้เรามุ่งมั่นที่จะทำให้วัตถุประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราสำเร็จ และความยำเกรงก็ยังสามารถช่วยให้เรามีระเบียบวินัย เพราะความยำเกรงจะทำให้เราตระหนักรู้ถึงสิ่งต่างๆที่เราต้องรับผิดชอบในชีวิตของเรา และความยำเกรงก็ยังเป็นตัวช่วยให้เรารอบคอบมากขึ้น ควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น และเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตามกฎต่างๆของสังคมได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งผลตอบแทนที่เราจะได้รับจากความยำเกรงพระเจ้าก็คือ ในพระคัมภีร์ไบเบิลพระธรรมสุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 4 กล่าวไว้ว่า ความถ่อมสุภาพคือการยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า รางวัลของมันก็คือ ความมั่งคั่ง เกียรติ และชีวิตครับ ข้อที่ 2 ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความยำเกรงพระเจ้าจะทำให้เราตระหนักรู้ถึงความจำกัดของตนเอง ไม่โอ้อวด ไม่หยิ่งยโส ให้เกียรติคนอื่นอยู่เสมอ และยินดีที่จะเรียนรู้จากผู้อื่น และจากประสบการณ์ต่างๆ ความอ่อนน้อมถ่อมตนทำให้เรามีทัศนคติที่อ่อนน้อม และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากขึ้น ซึ่งคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน จะเป็นคนที่สามารถเข้ากับผู้อื่นได้ง่าย ทำให้มีเพื่อนฝูงและคนรู้จักมากมาย เมื่อเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตน ผู้อื่นก็จะมองว่าเราเป็นคนที่น่าเคารพนับถือ และความอ่อนน้อมถ่อมตนก็ยังเป็นตัวช่วยลดสิ่งที่เรียกว่าอีโก้ ที่มันมักจะนำเราไปสู่ความขัดแย้งและปัญหาในชีวิต ซึ่งคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนั้น ก็มักจะมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ และไม่คิดจะเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น เพราะในพระคัมภีร์ไบเบิล พระธรรมสุภาษิต บทที่ 16 ข้อ 19 กล่าวไว้ว่า มีใจถ่อมอยู่ในหมู่คนแร้งแค้น ดีกว่าแบ่งของที่ริบมาได้กับคนเย่อหยิ่ง ข้อที่ 3 ครับ การเชื่อฟัง การยำเกรงพระเจ้านำไปสู่การเชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความรักและความเคารพต่อพระเจ้า และการเชื่อฟังนี้เองที่จะเป็นหนึ่งในกุญแจในการนำเราไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ เพราะถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์ไบเบิล พระธรรม2พงศกษัตริย์ บทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึงข้อ 19 ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนาอามา ผู้บัญชาการกองร้อยของพระราชาแห่งซีเรีย เราก็จะเห็นได้เลยว่าไบเบิลได้อธิบายว่า ท่านเป็นผู้ที่มีเกียรติ และเป็นคนที่สำคัญมาก แต่สิ่งที่มันเป็นเรื่องรบกวนชีวิตของท่านอยู่ก็คือ ท่านเป็นโรคเรื้อนครับ แต่ก็มีหญิงเชลยคนหนึ่งที่เป็นชาวอิสราเอล ซึ่งเป็นคนรับใช้ของภรรยาของนาอามา ก็ได้บอกกับนายหญิงของเธอว่า เพียงแค่นายผู้ชายไปอยู่กับผู้เผยพระวจนะ ซึ่งอยู่ในซีเรีย แล้วท่านจะได้รักษาโรคเรื้อนของนายเสียให้หาย ซึ่งผู้เผยพระวจนะคนนั้นก็คือเอลิชาครับ ซึ่งนาอามาก็เชื่อ แล้วก็ไปตามคำบอกเล่าของผู้หญิงคนนั้น ซึ่งเมื่อนาอามามาถึง เอลียาก็ส่งคนไปบอกกับท่านว่า จงไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้ง แล้วเนื้อตัวของท่านจะกลับคืนดังเดิม และท่านจะสะอาด ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่า ตอนแรกนาอามาโกรธมาก และบ่นว่าแม่น้ำที่ซีเรียก็มีตั้งมากมาย ทำไมเราถึงต้องมาจุ่มตัวที่แม่น้ำของอิสราเอลด้วย นาอามาเหมือนกำลังยืนอยู่ในทางแยก ที่ท่านต้องเลือกว่า ท่านจะเชื่อฟังคำพูด ที่ผู้เผยพระวจนะบอกท่านหรือไม่ ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันครับว่า นาอามาเลือกที่จะเชื่อฟัง ถึงแม้ว่าตอนแรกจะดูเหมือนไม่อยากจะเชื่อก็ตาม ซึ่งถ้าตอนนั้นท่านเลือกที่จะไม่ถ่อมตัวและลดอีโก้ของท่านลง และยอมเชื่อฟังถ้อยคำของผู้เผยวจนะ ท่านก็คงไม่มีวันที่จะได้เห็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน เช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นคนดื้อรั้นและไม่เชื่อฟัง สิ่งดีๆที่มันควรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ มันก็อาจจะมาช้ากว่าที่ควรจะเป็น มันก็เปรียบเหมือนกับมีคนมาแนะนำให้คุณขึ้นลิฟต์ แต่คุณเลือกที่จะขึ้นบันได ซึ่งมันก็ไม่ผิดครับที่คุณจะเลือก แต่ที่ผมกำลังจะสื่อก็คือ ถ้าคุณเลือกที่จะฟังคุณครู คุณ ก็อาจจะแก้สมการนั้นได้ไวขึ้น เพราะการเชื่อฟังนั้น เป็นเหมือนกับการเปิดรับเอาความรู้เข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อฟังพ่อแม่ เชื่อฟังครูบาอาจารย์ เชื่อฟังเจ้านาย เชื่อฟังที่ปรึกษาของเรา เพราะถ้าจะพูดถึงความสำเร็จในโลกนี้ ผมก็จะบอกได้เลยว่า ร้อยทั้งร้อยของคนที่ประสบความสำเร็จ ล้วนมีคนที่เชื่อใจได้อยู่ข้างๆเสมอ ซึ่งคริสเตียนเราก็เป็นเช่นนั้นครับ เรามีพระเจ้าที่จะคอยอยู่เคียงข้าง และช่วยเหลือเราอยู่เสมอ และพระองค์ก็ทรงเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ในชีวิตของเราครับ ข้อที่ 4 ความหวัง ความเชื่อในพระเจ้านั้น จะให้ความหวังและกำลังใจ ในการเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆในชีวิตของเรา ทำให้เรามีแรงบันดาลใจ ที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมาย เพราะเป้าหมายของชีวิตเป็นเหมือนเข็มทิศที่ชี้บอกทิศทาง และจุดหมายปลายทางในชีวิตของเรา ทำให้เรามีแรงบันดาลใจ และมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า และไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น การมีอาชีพที่ประสบความสำเร็จ การเดินทางรอบโลก หรือการทำประโยชน์เพื่อสังคม ซึ่งการมีเป้าหมายที่ชัดเจนนั้น จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่มีความหมายและความหวัง ซึ่งความหวังก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตของเรา ความหวังเป็นเหมือนแรงผลักดัน เป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่จุดประกายให้เราอยากที่จะทำอะไรบางอย่าง อยากที่จะพัฒนาตัวเอง และก็อยากที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ความหวังจะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบาก เมื่อเราเจอกับปัญหา หรืออุปสรรค ความหวังจะช่วยให้เรามีกำลังใจที่จะต่อสู้ ไม่ยอมแพ้ เพราะว่าในไบเบิลกล่าวไว้ในเยเรมีย์ บทที่ 29 ข้อ 21 บอกไว้ว่า พระเจ้าตรัสว่า เพราะเรารู้แผนการที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า และความหวังก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และรู้สึกว่าชีวิตนี้มีความหมาย เพราะเราเชื่อว่าอนาคตที่เราฝากไว้กับพระเจ้า จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น และความหวังยิ่งเป็นความหวังในพระเจ้านั้น จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของเราได้อย่างมากมาย เหมือนที่ผมกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ครับ เพราะชีวิตของผมมีความหวังในพระเจ้าเสมอครับ สรุปเลยนะครับ สรุปก็คือ สุภาษิตข้อนี้ชี้ให้เห็นความสำคัญของความยำเกรงพระเจ้าในการดำเนินชีวิต การมีพื้นฐานของความเชื่อที่มั่นคง จะช่วยให้เราเติบโตทั้งทางด้านวิญญาณและสติปัญญา และนำไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและความสำเร็จครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้ และรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้เรื่องราวอะไร เกี่ยวกับพระคัมภีร์ไบเบิล เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรทุก